มีคอมเมนต์ถามมาจากน้องๆกับเพื่อนๆ อี คิว นะ
ครับ
ให้อยากให้รีวิวลูกบาสหน่อยแล้วก็อยากให้แนะนำลูกบาสใช่ไหม
อืมใช่ครับ
จริงๆลูกบาสเรามีหลายลูกนะแต่ว่าลูกที่พ่อก๊อฟแนะนำแล้วก็ลูกที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือสามลูกนี้นี่ก็คือลูกเบอร์เจ็ดครับมาตรฐานที่สุดแล้วลูกนี้ บี จี สี่พันห้าร้อย
ก็คือเป็นลูกที่น่าจะแบบว่าเราใช้มานานมากมันทนมากครับลูกเนี้ย
อ่าลูกนี้ทนมากๆเพราะว่าเป็นลูกที่เล่นได้ทั้ง indoor outdoor นะแต่ลูกที่ดีกว่านี้เป็น
ใช่ครับ
บี จี ห้าพันนั้นมันหนังแท้ไง
ใช่ ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นแบบว่า outdoor แบบเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่
ใช่ลูกนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับพ่อก๊อฟนะ บี จี สี่พันห้าร้อยเนี่ยหาซื้อได้เลยลูก Mountain ทุกลูกของพ่อก๊อฟซื้อจากร้านไทยบาสช็อปนะคือเนี่ยเราแปะตะกร้าไว้ถ้าแปะได้เนาะเราจะแปะให้เนาะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็คือบาสเบอร์เจ็ดที่เขาใช้แข่งในประเทศไทยเลยนะมันดีตรงที่น้ำหนักมันแบบดีมากๆแล้วก็ทนมากๆก็คือใช้มาลูกนี้ใช้มาน่าจะปีกว่าๆแล้วเนี่ยยังหนังหนึ่งยังดีเหมือนเดิมเห็นปะ
อืม ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อมฝุ่นเนี่ยไม่ค่อยมากนะไม่อมฝุ่นไม่เยอะสำหรับลูกนี้นะ
อืม อ่า เพราะว่าเรากลับบ้านไปแล้วก็ล้างตลอดทำความสะอาดตลอดครับ
ใช่ครับ อ่าส่วนต่อมาคือบาสที่เขาใช้ในปัจจุบันเวลาแข่งสตรีทบาสหรือสามคูณสามหรือบาสสำหรับเด็กที่แบบจะใช้ฝึกเล่นก็คือเล่นที่บาสเบอร์หกเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะเป็นลูกนี้ก่อนนี่
อ่านี่ครับ เป็นสามคูณสามครับ
สามคูณสาม เนี่ยเป็นลูกนี้เลยนะฮะอันนี้ใช้แข่งในสามคูณสามระดับแบบสากลเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ซื้อจากไทยบาสช็อปเหมือนกันเนี่ยน้องๆที่แบบอายุไม่เยอะอ่ะใช้
หรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นอะไรแบบเนี้ย
ใช้ลูกนี้ได้เลยเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยถึงมันจะเป็นเบอร์หกนะแต่ว่าน้ำหนักมันคือน้ำหนักเท่าเบอร์เจ็ดน้ำหนักดีมากๆใช้ฝึกเลี้ยงฝึกชูตได้ดีสุดๆครับ
น้ำหนักเท่ากับเบอร์เจ็ดเลยครับ ใช่
Mountain ลูกนี้แต่ว่ามันก็จะอมฝุ่นง่ายเนาะลูกนี้
อือฮึ ใช่โอ้โหมันสีเหลืองด้วยแล้วมันก็แบบเล่นแป๊บเดียวมันก็ดูแบบดำๆแล้วอ่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นลูกโปรดของ อี คิว นะแล้วของน้องเลบอนล่ะ
นี่ครับมันชื่อว่าอะไรวิลสัน
อ่า
สามคูณสามเหมือนกันครับ เบอร์หกที่เลวันใช้ตลอดครับ คือมันมี grip เยอะมากดูดิ อย่างดีครับ คือตอนที่เลวันใช้ซ้อมดอซ้อมชูก็จะใช้ลูกนี้ครับคือลูกของเลบอนเลย
ใช่กิฟเยอะครับ กิฟเยอะจริงๆเพราะแม่แนนชอบไปติดผมบ่อยนะครับกิฟ
อ่าใช่ครับ
อืมใช่ผม
อืม
อืม
จะได้ไม่ลง เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs>
นะกิฟที่บอลหมายถึงก็คือเดี๋ยวเห็นไหมร่องลูกนี้ก็คือในในการแข่งสามสามปัจจุบันที่ใช้วิลสันใช้แข่งคือลูกนี้เลยนะ
ถูกต้องครับ
เนี่ยเป็นรุ่นเนี้ยข้อดีของมันคือเนี่ยเห็นร่องนี่ไหม
ร่องมันเยอะมาก
มันจะแบบร่องทั้งเยอะทั้งลึกเลยมันทำให้เราแบบ control บอลได้ดีมากๆก็คือเวลาที่แบบเลี้ยงเนี่ยมันติดมือได้ดีเลยอ่ะเพราะมันมีร่องให้จับไงแล้วเวลาชูตเนี่ยสัมผัสบอลดีมากเห็นปะเวลาเราสะบัดเนี่ยมันได้สัมผัสกันลูกแบบดีมากๆเลยแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะอย่างพ่อก๊อฟเนี่ยพ่อก๊อฟชอบเลือกที่จะชอบลูกวิลสันลูกนี้มากกว่าคิวมา
ไหนครับ
ลูกเนี้ยก็คือพอ grip มันน้อยเนี่ยมันก็คือ
Mountain ลูกเนี้ย grip มันน้อยกว่า
เพราะส่วนใหญ่ลูกบาสเบอร์เจ็ดเบอร์อะไรเงี้ย grip มันจะไม่ค่อยเยอะ
ใช่ครับ
มันก็จะทำให้เราชินไงลูกเนี้ยพ่อก๊อฟยังไม่ค่อยชินนะแต่ว่าสามคูณสามที่เราเห็นปัจจุบันคือเขาใช้ลูกนี้เลย
แต่ว่าคิวชอบนะลูกเนี้ยหนังอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันนุ่มๆกว่า
อืม ใช่มันนุ่มดี
มันนุ่มมันนุ่มมากอ่ะ
เนี่ยอันนี้คือบาสสามลูกที่ดีที่สุดที่เราแนะนำนะ
ใช่ครับ
ลูกอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะเรามีหลายลูกมากแต่เราเลือกเฉพาะสามลูกนี้ที่เราใช้แบบเล่น
อืม
outdoor กันเลยเนาะ
สามลูกนี้ก็คือใช้ประจำที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับก็คือเนี่ยน้องๆที่ถามมาก็ลองไปดู